อ่ะยิ้มค่ะยิ้มยิ้มนะค่ะไหนยิ้มยังไงคะยิ้มหวานหวานนะยิ้มสวยๆนะน้อง ยิ้มสวยๆค่ะ ไหนยิ้มสวยเป็นยังไง ไหนที่พ่อตั๊กสอนน่ะ ไหนพ่อตั๊กสอนให้ยิ้มสวยอ่ะอ่าไหนไหนยิ้มยังไงคะอ่ะยิ้มโชว์หน่อยอ่ะยิ้มโชว์เร็วไหนยิ้มยังไงยิ้มสวยอ่ะ
น้ำน้ำน้ำไม่ใช่ ทำไม่ดียิ้มแบบนี้
ไหนยิ้มแบบไหนคะ
ไม่ใช่ เพราะทำไมไม่ใช่ทำไมนี้ ทำยิ้มแบบนี้
อืม อื
เพราะทำไมยิ้มแบบนี้
ม เออให้บอกสอนพ่อสิอ่า
ไม่ใช่หมู
อ๋อไหนพ่อยิ้มแบบหมูเหรอ ไหนยิ้มแบบสวยๆยิ้มแบบนางงามสาวไทยไหนไหนยิ้มแบบเจ้าหญิงค่ะ ไหนเจ้าหญิงเจ้าหญิงเขายิ้มยังไงนะ ไหนเจ้าหญิง
ไม่ใช่จัน
ไหนเจ้าหญิงเจ้าหญิงยิ้มสิ
เดี๋ยวเจ้าหญิงทำอย่างนี้นะดูนะเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อทำให้เจ้าหญิงให้ดู
เจ้าหญิง
เดี๋ยวทำให้ดูนะ
เจ้าเจ้าหญิงนะ
เห็นนะอ่า
ไม่
อ่ะยิ้มยิ้ม
ไม่ไม่
อ่ะยิ้ม
ไม่ ไม่ไอเดลี่
ไหนเจ้าหญิงเจ้าเจ้าหญิงเขายิ้มยังไง
ไม่ใช่เจ้าหญิง
ดูนี่
ไม่ใช่เจ้าหญิงไง
น้องเป็นอะไรล่ะ น้องเป็นอะไร
ไม่ใช่เจ้าหญิงไง นี่มันคือน้องเจ้าดี
น้องทิวลิปชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เจ้าหญิงราชพร
อ๋อนามสกุลล่ะคะ
ราชกุลหนังทอง
อ๋อพ่อตั๊กชื่ออะไร
ภาษาชื่อสารวิทย์
นามสกุลอะไรลูก
ราชกุลหนังทอง
ว้าวแม่อูล่ะ
ไม่ที่ ไม่ไรบาง
นามสกุลอะไรคะ
ราชกุลหนังทอง
อ่ะมีพี่ไหมพี่พี่พี่ชื่อเด็กชายอะไร
เดชลพัฒน์
อ๋อ นามสกุลอะไรลูก
ราชกุลหนังทอง
อ๋อ พี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
เสร็จคุณ ผู้หญิงน้อง
ไม่ พี่แท็บเล็ตแหมพี่แท็บเล็ตแหมเป็นผู้หญิงผู้ชายคะ
เฮ้ยแบบเป็นผู้ชาย
น้องทิวลิปเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
เราเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ฮะอะไร
เราเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงผู้ชายล่ะ
ไม่
น้องเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายพูดไหม
เราเป็นผู้หญิง
ไหนเราไปเซเว่นเราไปซื้ออะไรนะ
ไปที่ขนม
ไหนหันหน้ามาบอกแม่นี่
เอ๊ะไปที่ขนม
ซื้อขนมซื้อขนมเยอะไหม ซื้อขนมอะไรคะ ซื้อขนมอะไร
ซื้อขนมอยู่ในเซเว่น
โอ้ยทำไมหน้าเจ้าหญิงสวยจังเลย
เจ้าหญิง
ไหนไหน action ซิ action อีกอ่ะเดี๋ยวแม่ถ่ายรูป ไหน ไหน action ซิยิ้มใช่ป่ะ ไหนยิ้มหวานหวานยิ้มยังไงคะ ไหนยิ้มสวย ไหนฟันฟันมีไหมฟันไหนยิ้มสิใช่ อ๋อ ไหนดูซิมันมีแมงไหม โอ้ฟันสะอาดจังเลยค่ะ โอ้แปรงฟันทุกวันไหมคะ
ฉันก็ไม่ขาย แล้วก็เลิกให้คนมาถามซื้อที่ดินแปลงนี้สักที